สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนทุกคนเปิดร้านรับ Robux ฟรีกันค่ะ ซึ่งไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ สามารถทำได้ทั้งในคอมและก็ในมือถือเลยค่ะ โดยเรานะคะจะสอนทุกคนทำทั้งสองอย่างในคลิปเดียวกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนในคอมกันก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ค่ะคำว่า create นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกดที่ด้านล่างค่ะ manage my experience ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ทุกคนมองไปที่ด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีคำว่า passes อยู่นะคะ ให้ทุกคนเลือกคำนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเราจะต้องเพิ่มรูปค่ะ ให้ทุกคนกดเลือกไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนเลือกรูปที่ต้องการมาหนึ่งรูปค่ะ ตรงคำว่า pass name นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยค่ะ โดยให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนตรงคำว่า description นะคะ เราก็ใส่คำอธิบายของ Game Pass นี้ได้ค่ะ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนกดที่คำว่า preview ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ทุกคนกดที่ปุ่มสีเขียวอีกครั้งค่ะคำว่า verify upload ค่ะ ถัดมานะคะทุกคนให้ทุกคนกดที่ปุ่มรูปฟันเฟืองค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่อันแรกนะคะ configure ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกคำว่า sales นะคะ แล้วก็เปิดค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็เลือกจำนวน Robux ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็กด save นะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการทำ Game Pass ในคอมนะคะ ทุกคนสามารถกดที่คำว่า go to details เพื่อดูรายละเอียดของ Game Pass นี้ได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่า Game Pass ที่เราตั้งนะคะ มีชื่อว่าอะไรค่ะ รวมทั้งจำนวน Robux ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันต่อที่การทำในมือถือกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แนะนำให้ทุกคนโหลด Google Chrome มาก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Roblox ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนกดที่ปุ่ม สาม จุดด้านขวาล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้กดคำว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปค่ะ ก็จะเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะคะ ในหน้านี้นะคะก็ให้ทุกคนล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ก็กดคำว่าล็อกอินนะคะที่ปุ่มด้านขวามือบนค่ะ ใส่ username กับ password ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะคะ ทุกคนกดที่คำว่า create ค่ะ ของใครนะคะที่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้กดคำว่า manage my experience ค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนให้ทุกคนเลือกคำว่า passes ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็ทำแบบในคอมเลยค่ะ เลือกไฟล์รูปภาพที่เราต้องการนะคะ พร้อมกับตั้งชื่อค่ะ แล้วก็คำอธิบาย Game Pass ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดปุ่มสีเขียวคำว่า preview ค่ะ ถัดมานะคะก็กดปุ่มสีเขียวอีกรอบค่ะคำว่า verify upload ค่ะ ต่อมานะคะให้เลื่อนจอมาทางด้านนี้เลยค่ะ กดที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่า configure ค่ะ ในหน้านี้นะคะให้กดคำว่า general ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น sales นะคะ ต่อมานะคะก็กดปุ่มเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกราคาที่เราต้องการนะคะ อย่างอันนี้นะคะเราเลือก ห้า ค่ะ แล้วก็กด save นะคะ สามารถกดที่คำว่า go to details เพื่อดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ก็จะมีบอกนะคะว่าชื่อ Game Pass ของเราชื่ออะไรค่ะ รวมทั้งราคา Robux ด้วยนะคะสำหรับ map ที่ทุกคนจะต้องเข้ามานะคะ ก็คือ map นี้เลยค่ะ Please donate ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาที่สำหรับเปิดร้านรับ Robux ฟรีกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกทำเลตรงนี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดร้านสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ game pass ที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ได้อัปโหลดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้ราคาเพิ่มหรือน้อยลงนะคะ ก็สามารถไป create ตามที่สอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกดอีกรอบนะคะ เพื่อทำการตั้งชื่อร้านค่ะ สามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยค่ะ ของเรานะคะจะตั้งเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถเดินไปดูรอบๆได้เลยค่ะ ว่าคนอื่นนะคะ เขาตั้งร้านเป็นยังไงบ้างค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอ ไอ ดี หลักของเรานะคะ teleport มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอา ไอ ดี หลักของเรานะคะ donate ให้ดูค่ะ อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะกด ห้า Robux ค่ะ ความพิเศษของเกมนี้นะคะ หลังจากเรา donate ค่ะ เราก็จะได้เหรียญในเกมเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสังเกตได้ที่มุมซ้ายได้เลยค่ะสำหรับคนที่ถูก donate นะคะ ก็จะได้เหรียญเพิ่มเข้ามาเช่นกันค่ะ หลังจากที่ donate นะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาบนหน้าจอด้วยค่ะ ทุกคนคะจังหวะนี้ค่ะ สังเกตดีๆที่หน้าจอของเรานะคะ มีคน donate Robux ฟรีให้เราค่ะ เจอแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาใจดีกับเรามากค่ะ เดี๋ยวเราจะไป donate กลับให้เขากันค่ะ ตอนนี้นะคะเขากำลังจะมาตั้งร้านค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ donate กลับให้เขาทุกอันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็มี สาม ราคาค่ะ ทั้งหมดนะคะก็มีเจ็ดบวกเจ็ดบวกสิบห้านะคะ ก็ทั้งหมด ยี่สิบเก้า Robux ค่ะ เดี๋ยวเราจะทยอยกดนะคะ ต่อไปค่ะก็เป็น เจ็ด Robux นะคะ เวลาที่เรากดนะคะ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาที่หน้าจอด้วยค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนอันสุดท้ายนะคะ เขาตั้งเป็นหน้ารูปโกรธค่ะ มันตลกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากตั้งก็ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ ตอนนี้นะคะก็ donate เสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็บอก thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็โอเคยินดีนะคะ จากที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ มันก็มีคนที่มา donate ให้เราจริงๆค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะสำหรับทุกๆคนนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถมารับ Robux ฟรีได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่า Robux ค่ะจะเข้ามายังไงค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่รูป Robux ด้านขวามือบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็กดคำว่า Robux ค่ะ ตรงหน้านี้นะคะก็จะเป็นการรวบรวมการซื้อขายทั้งหมดนะคะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะก็จะมี pending Robux ค่ะจำนวน ยี่สิบเอ็ด Robux นะคะ ซึ่งเราสามารถเช็คดูได้นะคะว่าใคร donate ให้เราบ้างค่ะ โดยสามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ Sales of Goods ค่ะ ก็จะมีบอกมาเลยนะคะว่าใคร donate ให้เราบ้างค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็จะมีน้องผู้ชายคนนั้นค่ะที่ donate ให้เรา สอง อันค่ะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ ยังไงนะคะทุกคนก่อนที่จะเข้ามาใน map นี้นะคะ ทุกคนทุกคนจะต้องทำตามที่เราสอนก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำตามคลิปที่สอนนะคะ มันก็จะไม่มีจำนวน Robux โชว์ขึ้นมาให้คนอื่นกดค่ะ โอกาสในการที่ทุกคนจะได้รับ Robux ฟรีนะคะ ก็มีอยู่หลายวิธีเลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็เป็นเพียงวิธีหนึ่งค่ะ ยังไงนะคะ ทุกคนมันก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกค่ะ ที่ทุกคนสามารถรับ Robux ฟรีได้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถดูได้ที่ช่องของเราเลยค่ะ เรานะคะได้ทำการสอนรับ Robux ฟรีค่ะจำนวน หนึ่งร้อย Robux นะคะจาก Microsoft ค่ะ ซึ่งทำไว้หลายคลิปเลยนะคะ ไปตามดูกันได้ค่ะ คลิปนี้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย